สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ห่วย มาหยังก็ว่า
มา เลยที่นั่นครับ
มาหยังกับสายัณห์ก็
สายัณห์
มาจ้าง
จ้างครับ
มาจ้างสายัณห์
ครับ
พุ่นถามผู้จัดการเพิ่นมึง ค่าตัวสิไปเล่นทางไหนไปเล่นไส ฮะ จ้างไปเล่นไส จ้างเพิ่นไปเล่นจังหวัดใด
ไปที่นั่นอยู่ไปครับ
ฮะ
ไปที่นั่นไปครับ
โอ้ยจะมาถามกันบ่ฮู้เรื่องเนาะ สิมาจ้างสายัณห์ไปเล่น
ครับ
ไปถามมึงไปพุ่นสายัณห์เพิ่นอยู่พุ่น เอานี่ ไปถามมึงเพิ่นสิเอาเท่าไหร่ไปเล่นจังหวัดใดถามเพิ่นมึง พุ่นไปถามสายัณห์เพิ่นสิไปจ้างเพิ่นเอาเท่าไหร่ไปเล่นจังหวัดใด
จะมาอยู่ ขอนแก่นนะ
ขอนแก่นไปถามเพิ่นมึงสิเอาเท่าไหร่งานหยัง งานผู้ใดงานหยัง งานหยังครับ งานหยัง
นั่นนั่นนั่นหามา
เอียงก่อ
แจกข้าวหมา
แจกข้าวห้าหมา ห่วยมาบอกตาสั่งแท้
เห็นหน้าผมคือหมาบ่ครับจ้างไปแจกข้าวหมา
จะไม่ไหน
โอ้สิแม่นหมาแล้วว่าซั่น
ผู้หนึ่งเพิ่นผู้จัดการเพิ่นถาม
อันนั้นเพิ่นไปส่วนตัวเพิ่นดังแล้ว
อันนั้นเพิ่นดังแล้วแมวพาเที่ยวเพิ่นดังแล้ว
อันมีจอนฟ้อนตายไปจ้างแจกข้าวจอนฟ้อนนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเป็นตา
โพดเนาะ
ไปหาผู้สาวเที่ยวบ่ได้
ไปหาผู้สาวเที่ยวบ่
ไป
ไปอยู่
คักบ่
เดี๋ยว
เสียว เสียวจังไหนเนี่ย
เสียวเสียว
แจ๋ว
เจ้า
ว่ามันเสียว ข่อยก็ไปหาผู้สาวคือกันข่อยก็เสียวคือกันบ้านนี่
ครับ
เสียวย่านผัวเขาเห็น
ซุมื้อนี้เสี่ยอ๊อบแอ๊บเพิ่น ล่ำซ้ำแท้ป้าใส่ทองเส้นใหญ่คักแต่ละ ทองแท้คือทองอีหลี
อย่าบายโดน
ทองแท้คือทองอีหลี
แท้เนาะ
เว้าให้ฟังหน่อย
แท้ก็เลยไม่แท้
แท้แต่ว่าบ่แท้
ต้องทำตามไม่ได้
เอาคือจับบ่ได้
จับบ่ได้
ของปลอม
มันสิลอก
โอ้สิลอก
อันนี้มันอยากจับโดนเด้นี่
อันนี้จับโดนบ่ได้กันสิลอกคือกัน
นั่นกูว่าแล้วออกติดมือกูแล้ว
เออ
ลอกอีหลี
เฮ้ยลอกอีหลี
ลอกอีหลี
ลงมาได้ซั่นบ่สส ตกเลยบ่
ครับ
แม่นแล้วลงบ่ถืกพรรคเนาะ
ลงบ่ถืกพรรคเจ้า เออ
ไปพักศาลาริมทางแหม
พักผ่อน
ฮะ
พักผ่อน
พักผ่อน โอ้ ลงพักผ่อน
เออ พักผ่อน
เออ ดีอยู่พักนี่ บ่ไปไสมาไสนอนแม่งอย่างเดียว
เออ มื้อนี้ตั้งใจมานี่ เพื่อจะมาเลี้ยงปีใหม่
ครับ
อ้ายสายัณห์เพิ่นแม่นบ่
ครับผม
กะขวางเป็นคนซื้อบ่น่ะ
อีพ่อซื้อ
โอ้ยอีพ่อซื้อนี่ครับนี่
ให้ถามแนว
อีพ่อกับอีแม่ซื้อนั่นอีพ่ออีแม่ นี่อีพ่อซื้อ
อี
และอีนี่ อีนี่กินนั่นวะอีนี่เป็นคนกินมันบ่
มาถามมาให้ถามนี่
เออเอา
อีพ่อดื้อบ่
อีพ่อดื้อบ่
บ่ได้กิน
โอ้เศร้าแล้ว
เท่าแล้ว
กินหลาย
โทรหาผู้สาวเนี่ยว่าอีพ่อน่ะ
แม่ตะพัดแม่เตะมือนั่นนี่เศร้าดื้อแล้ว
บ่เจ๊
บ่เตะ โอ้ยิงเอา
นี่เอา
โอ้ มึงต้องเตือนได้คันดื้อ
เออ
กูเดี๋ยวเจ๊เอาเลย
เออ
เตะเอาเลย
เต้นให้เบิ่งแหน่เต้นปีใหม่เต้นให้เบิ่งแหน่
อยู่ร้านแขกหลายบ่
ไปใส่ลำโพงเฮา
เอาลำโพงไอ้ยักษ์เนาะเปิด
เออเออ
คนมันเบิ่งหลายเป็นหยังเนี่ยไอ้ยักษ์เต้น
เพิ่งมาเพิ่งเขาเรียกเสียง
คนมาก
คนเสียงไหม
คนเสียง
เออ
โอ้ยกูเบิดแล้ว
เออ
นี่อันหนึงนี่ดิกระตั้งคู่กัน
มื้อนี้พานเปิดร้านบ่นี่มื้อนี้เปิดร้านบ่
ยังบ่ฮู้
มื้อนี้บ่เปิดกินปีใหม่นี่เนาะอืม อืมร้องเพลงฟังเพลงกันนะ
เอาลำโพงมา
เอาแบบ ร้องเพลงให้ฟังกันนะ
เพลง
เพลงยังได้
งานแต่งที่ใด
เปิดลำโพงอ่ะเปิดไม่อยู่ไหน
เพลงของครูเสียง
โอ้ยจะเป็นบอกกันอย่างเนาะ
เออ
เออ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 เอาพี่น้องครับมื้อนี้อ๊อบแอ๊บนะครับ นี่คือ ตลกชั้นนำผู้หนึ่ง
ครับ
ซึ่งโดนๆปรากฏตัวโผล่ขึ้นมาเที่ยหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้นี่เพิ่นมายาม
เสียงค่อยเข้านั่นแหละเสียงเข้าแม่ใหม่
ครับ
มายามสายัณห์มายามอาจารย์คม
เขาบอกว่าคือ
เออ เอออืม
คือไปเยี่ยมอยู่ไปเยี่ยม
เออ
เอาดนตรีอะไรสุดไหม
ไปเยี่ยมอยู่
เออเออ
เยสเลนครับ
เออเอา
เอาคือว่า
เออ
ติดตาม
เขาเข้าใจยากเนาะเอา
ติดตาม
เออครับพี่น้องทนเบิ่งเอาได้อเพราะว่าเบ้าเข้าใจยาก เอาบุญมวนสำนี้ละสวัสดีปีใหม่ครับ
เออ
ครับเออ